Stroke Unit โรงพยาบาลอ่างทองนะคะ เริ่มเปิดดำเนินการตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มี แนวทางการดูแลรักษาที่เรียกว่า Clinical Guideline นะคะสำหรับการดูแลผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองโดยเฉพาะ ซึ่งเป็น guideline เดียวที่ใช้กันทั่วโลกนะคะ แล้วก็มีผลการดำเนินงานเป็นที่น่าพอใจ เอ่อเริ่มแรกจากการที่เราเปิด stroke unit สามเดือน เราก็สามารถที่จะประเมินเป็น stroke unit คุณภาพ ก็จะเริ่มตั้งแต่ครั้งแรกเราจะได้ Ready หลังจากนั้นเราก็ค่อยไต่ๆขึ้นมาเรื่อยๆ จนเป็น Gold ล่าสุดเราได้เป็นแพลตินัม ทั้ง ดับเบิลยู เอส โอ และ Thailand Angle Award นะคะ การที่เรา มีรางวัลเป็นเครื่องหมายการันตี คือเรามีตัวชี้วัดแล้วก็มุ่งหมายความเป้าหมายในการดำเนินงานที่แน่นอนชัดเจนก็คือความปลอดภัยของผู้ป่วยนะคะ ทุกอย่างเน้นความปลอดภัยรวดเร็ว เพื่อให้ผู้รับบริการปลอดภัย ถ้าคนไข้มาทันเวลา คนไข้ก็จะได้รับการรักษาที่ดี แล้วก็จะหายป่วยหรือว่าได้รับอันตรายที่น้อยที่สุดนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปริยาพรอารีลมนะคะ เป็นพยาบาลประจำหอผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองนะคะ ปีนี้โรงพยาบาลอ่างทองเราเนี่ยประสบความสำเร็จในเรื่องของการดูแลคนไข้นะคะ ก็คือรางวัลที่เราได้รับ ดับเบิลยู เอส โอ Angle Award นะคะ อันนี้ระดับนานาชาติเลยนะคะ โรงพยาบาลอ่างทองก็ได้ระดับ Platinum Status นะคะ เหมือนกัน แล้วรางวัลที่เราภูมิใจที่สุดเลยก็คือ รางวัลนี้นะคะ เป็นรางวัล Thailand Angle Award สองพันยี่สิบสอง นะคะ ก็คือ ระดับ Platinum นะคะ อันนี้ก็คือในในระดับประเทศเนี่ยมีโรงพยาบาล สองร้อย กว่าโรงพยาบาล โรงพยาบาลอ่างทองได้ระดับ Platinum Status เนี่ยติดหนึ่งในห้า ของประเทศนะคะ ก็คือมีทั้งหมดห้าโรงพยาบาลนะคะ ซึ่ง โรงพยาบาลอ่างทองเป็นโรงพยาบาลทั่วไป โรงพยาบาลเดียวที่ได้รับรางวัลนี้นะคะ เป็นความภาคภูมิใจของหน่วยงานเรานะคะ
ถ้าท่านมีอาการดังต่อไปนี้ ชาครึ่งซีก แขนขาอ่อนแรงข้างใดข้างหนึ่ง ปากเบี้ยวลิ้นแข็งพูดไม่ชัด ตามัวมองเห็นภาพซ้อน รีบมาโรงพยาบาลทันที หรือสายด่วน หนึ่งหกหกเก้า บริการฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
ทุกนาทีคือชีวิต
เร็วก็รอดปลอดอัมพาต
อัมพาต
เย้